สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็จะพาหมกหน่อไม้เนาะค่ะ หน่อไม้ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว ปั้นน้ำออกเรียบร้อย นี่ก็มีน้ำยานางเครื่องปรุงเนาะค่ะ น้ำยานางแล้วก็มีพริก ใบแมงลักค่ะ ตำเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะพาไปรวนหมูเนาะค่ะ รวนหมูใส่เครื่อง หอมหอมยั่วยั่ว พอเราไปคั่วเครื่องใส่กันกับหอมใส่หอมกระเทียมข่าตะไคร้เนาะค่ะ ก็เอาไปคั่วใส่กันกับหมูค่ะ คั่วให้สุกให้หอม พอสุกพอหอมแล้วเราก็จะเอามาใส่หน่อไม้เนาะค่ะ เราจะมาคนให้เข้ากัน เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้า มีชูรส มีน้ำตาลเล็กน้อย เกลือค่ะ เห็นบ่ค่ะ ใบแมงลัก คนลงใส่กันค่ะ คนใส่ เดี๋ยวจะพามาหมกเนาะค่ะเนาะ คนใส่เรียบร้อยแล้วก็จะพามาหมก หมกหน่อไม้แซ่บแซ่บค่ะ และวิธีปรุงค่ะ วิธีปรุงหมกหน่อไม้เฮ็ดง่ายง่ายแบบบ้านบ้านบ่ได้ยุ่งยากค่ะ แต่ก็แซ่บเลิศรสเด้อค่ะ แซ่บอย่าบอกใครเลย คนให้เข้ากันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาหมกเนาะค่ะ ยายโต่นก็จะพาหมก นั่นลืมใส่ผงชูรสอีกแล้ว สาวแหล่บ้านนา ใส่น้ำตาลค่ะ เพิ่มน้ำตาล ค่ะ มาหมกค่ะ ซุมห่อแล้วก็เอาไปนึ่งค่ะ นึ่ง นึ่งแล้วซึงหนึ่งค่ะ พู้นน่ะ หมกตะมุตะมิ หมกไว้ท่าใส่บาตรเนาะค่ะ เฮ็ดไว้ท่าใส่บาตรนำ กินนำ ใกล้สิแล้วแล้วค่ะนี่ อันนี้แม่นหยังล่ะนี่ สาวแหล่บ้านนา <laughs> กำลังลงคลิปตาเหลียก <laughs>